อาวุธและยุทธวิธีที่สไนเปอร์กัมพูชาอาจใช้ในการสู้กับไทยนะครับ โดยอย่างแรกเนี่ยกัมพูชาได้รับสไนเปอร์รุ่น cslr4 จากจีนนะครับในการฝึกซ้อม Golden Dragon นั่นเอง และสไนเปอร์รุ่นนี้เนี่ยนะครับทางจีนเนี่ยเขาเคลมไว้ว่ามันสามารถยิงหยดน้ำได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวจะพาไปดู จะเห็นได้เลยนะครับว่ามันเป็นสไนเปอร์ที่ถูกออกแบบมาให้ยิงได้อย่างแม่นยำและยิงหยดน้ำได้นั่นเองนะครับ ซึ่งรูปนี้เป็นการฝึกซ้อม Golden Dragon นะครับในปี 2020 จะเห็นได้เลยว่าหน่วยสไนเปอร์จีนและกัมพูชามีการฝึกซ้อมร่วมกันนะครับ โดยจากในรูปเนี่ยจะเป็นสไนเปอร์อีกรุ่น QBU 10 นะครับเทียบเท่า.50 ที่ผมเคยทำคลิปไปแล้ว แต่ให้ดูในส่วนของกล้องนะครับจะเป็นกล้องแบบอิเล็กทรอนิกนะครับ Electro IR นะครับพูดผิดนะครับ ก็คือจะเป็นกล้องที่มีคุณสมบัติในการค้นหาเป้าหมายนะครับ มีระบบเลเซอร์วัดระยะยิง วัดวิถีกระสุนได้นะครับ ซึ่งกระสุนที่ใช้ก็คือกระสุน 7.62 นะครับ ขนาดเดียวกันกับปืน AK นั่นเอง จริงๆ ปืนนี้เนี่ยมันเป็นปืนซุ่มยิงมากกว่าสไนเปอร์นะครับ แต่ข้อดีก็คือสามารถใช้กระสุนแบบ 8.6 คูณ 70 มิลลิเมตรได้นะครับ กระสุนที่ใหญ่ขึ้นมาอีก ซึ่งเป็นอาวุธที่มีการทำงานแบบ bolt action นะครับ ก็คือยิงแล้วทำการ reload ทีละนัดนั่นเอง อย่างไรก็ตามนะครับ ปืนสไนเปอร์รุ่นนี้เนี่ยนะครับสามารถทำการติดกล้องเสริมได้เหมือนที่ผมกล่าวไป เช่น กล้องเลเซอร์นะครับ Pathfinder Electronic Optical นะครับ เรียกได้ว่าฝีมือของกัมพูชาเนี่ยอาจจะห่วยหน่อย แต่เมื่อมีระบบกล้องแบบนี้เข้ามาก็อาจจะช่วยลดทอนข้อด้อยของกัมพูชาไปได้นั่นเอง และมีภาพยืนยันแล้วว่าทหารกัมพูชาเคยฝึกซ้อมรบสไนเปอร์รุ่นนี้นะครับ และล่าสุดมีการรายงานว่าตามสมรภูมิเนี่ยนะครับเริ่มมีการวางหน่วยซุ่มยิงหรือสไนเปอร์หรือพลแม่นปืนกัมพูชาแล้ว และอย่างที่ผมกล่าวไปนะครับ สิ่งที่ผมไม่อยากให้ประมาทก็คือการค้นหาเป้าหมายด้วยระบบเลเซอร์ของกล้องของประเทศจีนนะครับ เรียกได้ว่าฝีมือกัมพูชาอาจจะห่วย แต่ถ้ามีกล้องแบบนี้เข้ามาเนี่ยก็จะช่วยให้ลดระยะเวลาในการฝึกและสามารถยิงเข้าเป้าได้นั่นเองนะครับ